มาครับทุกคนแล้ววันนี้จะพาไปดูว่าไอ้ทำไอ้หน้าบิงโกยังไงให้เป็นสีชมพูทุกอันแล้วเราจะได้มีโอกาสสุ่มไอ้พวกแพ็คของตอเลส08แดงอะให้จำนวนให้มันได้เยอะที่สุดอะก็คือ 1 เราจะต้องไปหาเพื่อนที่มีไอ้แผ่นเนี่ยไอ้แผ่นบิงโกเนี่ยแล้วตั้งเป็นรายการโปรดด้วยนะอันดับแรกคนที่เราเจอต้องตั้งไอ้แผ่นสีชมพูเนี่ยให้เป็นรายการโปรดก่อน วิธีการตั้งก็เนี่ยกดเสร็จสิ้นแล้วก็ไอ้กดรายการโปรดแล้วก็มาที่เลือกเลย อันอื่นอะชมพูหมดแล้วเพราะผมไปหามาแล้วเนี่ยแล้วเวลาพอจบแมตช์ใช่ไหมมันก็จะมาหน้านี้แล้วเราก็กด skip ข้ามไปแล้วก็จะเป็นหน้านี้ต่อมาเนี่ยหน้าคล้ายๆ match pass อะ เรากดถัดไปอีกมันก็จะมาเป็นหน้าถัดมาเป็นหน้าไอ้สีชมพูแผ่นของเขาอะเนี่ยอันนี้เป็นแผ่นคู่ต่อสู้ที่เขาตั้งเป็นรายการโปรดให้เราจิ้มที่ไอ้แผ่นบิงโกเนี่ยจิ้มเลยพอจิ้มเข้ามาปุ๊บมันจะให้นี่มุมขวาล่างจะมีรับอยู่เราก็กดรับความเตือนคือมันจะรับแผ่นเนี้ยได้ทั้งหมด ในรอบนี้ของเรานะได้แค่3แผ่นคือ3แผ่นเนี่ยเราต้องเลือกดีๆเพราะว่าเลือกแล้วเปลี่ยนไม่ได้จนกว่ามันจะรีรอบหน้าแล้วก็จะน่าจะเปลี่ยนกิจกรรมมั้งหรือยังไงสักอย่างนี่แหละเลยต้องเลือกแผ่นที่เป็นสีชมพูเยอะๆหรือถ้าเกิดใครมีอยากได้พวกทองพวกอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องไปเลือกทองแต่ย้ำนะว่าเลือกได้แค่3แผ่นในรอบกิจกรรมรอบนี้เนี่ยพอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็กดรับ แค่นั้นเองเนี่ยก็เสร็จแล้วอันนี้และการที่จะทำให้สีชมพูมันติ๊กถูกเพื่อที่เราได้รับสีชมพูไงก็จิ้มไปเลยอย่างเช่นแผ่นนี้ใช่ไหมเราจิ้มไปดูรายละเอียดได้เลยว่ามันให้ทำอะไรนี่อย่างอันนี้ก็ทำประตูในแมตช์ PVP เนี่ยจิ้มไปเลยแต่ละอันนะว่ามีอะไรประมาณนี้ถ้าใครยังหาแผ่นที่เป็นสีชมพูไม่ได้ก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยแหละเจอกันครับน้องชาย